เราจะพากันไปซื้ออระบบของ เอ่อ โอ เอ็กซ์ L OX Cash กันนะคะ เราไปที่ไลน์ก่อน พอไปที่ไลน์แล้วเข้าไปที่ไลน์ของผู้แนะนำคัดลอกลิงก์คัดลอกทั้งหมดนะคะ แล้วลองแตะช่องไลน์แล้วลองวางดูนะคะ โอเคครบเนาะ ครบแล้วเราไปที่กระเป๋าทอนลิงก์ค่ะนะคะ แล้วก็ดูเช็คจำนวนเหรียญนะคะ เช็คจำนวนเหรียญเสร็จแล้วเราดูที่เหรียญ ดูที่ Energy นะคะ ดูที่เหรียญอย่างไร ดูตรงนี้นะคะ เหรียญ Energy ที่เราออเดอร์มาครบนะคะ พอครบเสร็จแล้วให้เราวางที่ D App นะคะ ก็เราจะวางที่ Discover ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมองขึ้นไปข้างบนหน้าจอเนาะอ่า แตะเลยนะคะ แล้วก็เราขึ้นไปที่ D App นะคะ ก็คือจุดนี้นะคะ แตะเลย แล้วก็แตะอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็กดเพจ เห็นเพจด้านซ้ายมือ แตะระวังระวังนะคะ แตะปั๊บนะคะ เห็นลิงก์หรือเบอร์โทร ไอเบอร์ รหัสของเรา ลิงก์หรือรหัสนะคะ จะมี ห้าห้าหนึ่ง เราแตะที่ลิงก์สีน้ำเงินเลยนะคะ แตะขึ้นไป แล้วเราจะเห็นค่ะ Automatic Registration นะคะ คลิกเลย Continue ค่ะ Confirm ค่ะ แล้วก็ใส่รหัสนะคะ รหัสรอสักครู่นะคะ
แล้วก็เป็นญาติกันผมไม่นับถือว่าเป็นญาติ ไม่ค่อยชอบมันมันไม่มีใครเอามันเลย
อ๋อ
เออผมเห็นที่นี่มันมีใครเอามันสักคน
แล้วก็กดดันค่ะ
ค้นหา
Password
นี่ต้องมาอย่างนี้อาจารย์
เออ
สี่ห้าเจ็ดห้าหนึ่ง ห้า
แล้วก็กดดันนะคะ
เนี่ยขึ้นแล้วเนี่ยไพโรจน์พุ่มพักลี
เออเออเออ
รอสักครู่ค่ะ อันนี้คือวิธีซื้อระบบที่สองร้อยนะคะ ให้รอสักครู่เพราะอะไรรู้ไหมคะ ในการซื้อระบบไปปุ๊บเขาจะทำการจ่ายรายได้ตรงนี้ขึ้นไปถึงห้าชั้นเลยนะคะ
เบิ้ลนี่มันก็หล่อเหมือนเดิม
เหมือนกันค่ะ วันนี้ทุกคนก็จะได้รับแบบนี้เหมือนกันนะคะ ให้รอสักครู่หนึ่งค่ะ ไม่ต้องรีเซ็ตนะคะ ไม่ต้องเอ่อ เลื่อนหน้าจอไปไหนเด็ดขาดเลยนะคะ ให้รอตรงนี้สักครู่ค่ะ
มีมีมี
นี่ส่งรูปคนสวยไปเลย
ไหนอ่ะ
เนี่ย เนี่ย
อ่าดีดีดี
จะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้ของไอ้คนนี้นี่เอง
เออ
อืม
อ่า เห็นไหมคะ successful ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็รอสักครู่หนึ่งค่ะ ทีนี้เราก็กด automatic login เห็นไหมคะ เป็นรหัสนำโชคนะคะ เจ็ดร้อยค่ะนะคะ หลังจากนั้นเห็นคำว่า copy ใช่ไหมคะ คลิกเลย คลิก copy เรียบร้อยเราก็กลับมาที่หน้าไลน์นะคะอ่าส่งไปให้ผู้แนะนำเราก่อนเลย อ่า เรียบร้อยนะคะ
ไปเล่นตรงนี้ก่อน เดี๋ยวคน